สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับเซลล์แคทสนุกค่ะเสียงอีสานเนาะค่ะกสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้ใดกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะรถเจ็ดที่นั่งรถสวยๆหนายักษ์กับหนาแฉ่มนะคะ เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะคะอ่ามาเมืองเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner เออ สามจุดศูนย์ V นะคะ เป็นรถปี สองพันเก้า นะคะ เป็นรถปี สองพันเก้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ มามึงเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะ เป็นรถปี สิบสอง นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี สิบสอง ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถปี สิบสอง นะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวมามึงเจ้าตัวนี้กันก่อนเลย หนาหล่อๆเท่ๆเลยรถครอบครัวนะคะ ผู้ใดกำลังมองหานะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน มึงเลยค่ะ ได้เป็นไฟสภาพสวยๆเงาเงางามๆเลยนะคะ นี่หลอดไฟโปรเจคเตอร์ สภาพหลอดไฟนะคะ เออ สภาพเงาเงางามๆเลยบ่แตกบ่หักนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ โลโก้ทุกอย่างนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงาน กระจังหน้านะคะบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งเนาะรถสีบรอนซ์เงินนะคะ สี basic basic เลย เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ สภาพไฟนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะเงาเงางามๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ สีเดิม สีแท้จากโรงงานนะคะรถสภาพสวยๆรถคุณภาพเกรด เอ นะคะ มาเมืองค่ะ อ่า ดอกยางนะคะ แน่นๆหนาๆเลยนะจ๊ะลูกค้า แม็กสภาพสวยๆ เออ ได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ มึงเลยเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด เนาะ มึงซุ้มล้อกันก่อนเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับกระเยือนเนาะ ซุ้มล้อเดิมแท้แน่นอนนะคะ มึงเลยค่ะ เดี๋ยวจับหัวน็อตให้มึงเนาะค่ะ หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ บันไดสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ แน่นๆหนาๆเลย เวลาเหยียบนะคะบ่ต้องย่านว่ามันสิหักนะคะ มันแน่นมันหนาแน่นอน เดิมแท้แน่นอนนะคะ นี่เลยค่ะ มีไฟเลี้ยวอยู่แก้มน้องนะจ๊ะ ไฟเลี้ยวอยู่แก้มน้องนะคะ โลโก้ ทุกอย่างนะคะ เป็นโครเมียมแท้เลย มาเมืองกระจกค่ะ กระจกนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเงาๆงามๆเลยนะคะ นี่สภาพสวยนะคะ มีกันสาดติดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กันสาดสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะบ่แตกบ่หักนะคะ มาเมืองกระจกกันก่อนบัดนี้ กระจกนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ กระจกเดิมๆเลยนะคะ เอาเดิมจังไหนอ่านี่ก็เลยค่ะ เดิมคือว่ามีสติกเกอร์โลโก้ของโตโยต้านะคะ นี่เลย เดิมเลยนะคะ เบ้าจับประตูนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ นี่เลย เป็นโครเมียมแท้นะคะ สภาพสวยๆเนาะมาเมืองนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะมาเมืองบอกกันก่อนเลยภายในนะคะปอสภาพสวยๆนะคะ ทุกอย่างสวยรวมๆแล้วอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์รถสวยๆแบบนี้รถครอบครัวแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ นี่สภาพเบาะนะคะบ่ขาดบ่บอบช้ำเบาะบ่มีคราบเหลืองใดๆนะคะ ลูกค้าเบาะบ่มีคราบเหลืองเนาะเบาะสภาพสวยๆเลยนะคะ เกสามารถเปิดได้นะคะ ลูกค้าเกสามารถเปิดได้ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ โฟร์ wheel นะคะ ลูกค้า นี่เลย เกียร์ โฟร์ wheel นะจ๊ะ เดี๋ยวมามึงพวงมาลัยกันก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน ขอขยับแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ นี่เลยค่ะ พวงมาลัยสภาพสวยๆเลยนะคะ พวงมาลัยบ่บอบช้ำนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่เลย สามารถปรับเปลี่ยนเมนูต่างๆได้เลยนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะมึงเลย สภาพสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียให้มึงเลขไมล์ เลขไมล์เท่าไหร่เนาะเจ้าปีศูนย์เก้านะคะ รถไม่หน่อยแท้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออนุญาตปิดก่อนสตาร์ทรถให้มึงก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ ลูกค้าไมล์บ่มีก่อบ่มีตัดแน่นอนนะคะ เจ้ามาเมืองนะคะ ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นี่ หนึ่งแสน สองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบสี่กิโลเท่านั้นนะจ๊ะ ไมล์แท้นะคะ ลูกค้าคือแบบว่าค่าเฉลี่ยแล้ว แค่หมื่นสองไมล์หน่อยแฮงนะคะ เป็นรถปีศูนย์เก้านะคะ ผู้ใดกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ สตาร์ทนิ่มๆเบาะนิ่มๆนะคะ เออ นอนแบบสบายๆนะคะ เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน ปีศูนย์เก้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มึงเลย เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ฟังวิทยุวิทยุอ่ะ คอนโซลด้านบนนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ รถปีศูนย์เก้าสภาพสวยคุณภาพเกรด A นะคะ สภาพได้จังไหนเอาคอนโซลกลางกับสภาพสวยๆก้านแอร์นะคะบ่หักบ่งอนะจ๊ะมึงเลยก้านแอร์สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ ลูกค้ากระจกมองหลังนะคะ สภาพสวยๆสมบูรณ์แบบ เอาไม่ยังนี่ อันแนวใส่กับแนวใส่แว่นตา เออ มึงเนี่ยเท่ๆได้นี่แนวใส่แว่นตานะคะ ไฟเปิดได้ นะคะ นี่เลย แผ่นกันความแผ่นกันความร้อนผลว่า อันแนวบังแดดบอกผิดนะคะ ขออภัยแนวบังแดดค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เดิมๆเลย รวมๆแล้วนะคะ ลูกค้ารถสวยแฮงนะคะ เป็นรถปีศูนย์เก้างามๆผู้ใดกำลังมองหานะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน เอารถปีศูนย์เก้ามาเมืองโค้งสร้างกันก่อนเลยนะคะ เออ โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมๆเลยรถบ่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำเค็มพลิกคว่ำไฟไหม้มาใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพแผงประตู สภาพสวยๆเลยนะคะรถบ่มีย้อมแมวหรือว่าบ่มีย้อมผีหยังนะคะบ่ต้องย้านนะคะรถมือสองสภาพดีๆบ่ต้องย้านผีนะคะ เดี๋ยวข้อยสิให้พระมาเจิมให้เลยนะคะ เออรถสวยๆแบบนี้นะคะ แค่การันตีว่ารันตีเลยค่ะ เป็นรถสภาพสวยแน่นอนนะคะบ่มีรถชนหนักหรือว่าไฟไหม้จมน้ำขอกน้ำเค็มใดๆนะคะบ่มีจะรับประกันเลย นี่เลยค่ะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลยหัวน็อตบ่มีการแกะขันไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ สีเดิมๆสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะมักสีบรอนซ์เงินมักสี basic basic ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนอ่าเบ้าซับประตูนะคะ เป็นโครเมียมแท้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวมาเมืองเบาะค่ะ คนนั่งด้านหลังนะคะเบาะสภาพสวยๆนะคะ สามารถปรับ ปรับได้นะคะ นี่เลย เออ เอานี่ สามารถปรับได้นะคะ ลูกค้าพับ พับเก็บพับหยังได้ใส่ของ นี่แหละค่ะเบาะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เอาลงไหนนะคะวางแขนพักแขนได้เลยเบาะบ่ขาดบ่บอบช้ำเบาะบ่มีคราบเหลืองนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ได้ไปเมืองมุมกว้างๆนะคะเมืองเลยค่ะรถสวยแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากมาเมืองรถจริงนะคะมาหาเซลแคทได้เลย ที่สนุกค้าลมเก่านะคะลานซียูตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะคะ แผงประตูสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดนะคะกำลังมองหารถไว้ใส่งานนะคะ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน มาเมืองค่ะอย่างสภาพสวยๆเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆเลยนะคะ ลูกค้าแม็กเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยอ่ะ เออ ยางกันแน่นๆหนาๆดอกยางเมืองค่ะ เมืองนิ้วสอดเข้าไปค่ะใส่งานได้อีกหลายปีนะคะ ลูกค้าเมืองเลยค่ะ ซุ้มล้อเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนสภาพสวยๆเลยนะคะ มาเมืองด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ มาเมืองไฟไฟท้าย สภาพสวยๆเลยนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลือง สภาพเงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าโตวีนะคะ เป็นโครเมียมแท้เลยโลโก้ทุกอย่างนะคะโครเมียมโครเมียมแท้จากโรงงานสภาพสวยๆเลยเดี๋ยวค่อยสิเปิดข้างหลังให้เมืองก่อนสิเมืองข้างหลังเอาให้เมืองนี่ก่อนนี่เลยค่ะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานสิบ่เกิดสนิมนะจ๊ะนะจ๊ะอันนี้อันนี้เป็นบ่แม่นระบบไฟฟ้าเด้อค่ะ อันนี้บ่แม่นระบบอัตโนมัติเนาะค่ะ อันนี้คือระบบอัตโนมือนะคะ เปิดเลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสวยแฮงนะคะ สามารถ นั่งได้สามารถพับเบาะใส่ของได้นะคะ คุ้มๆไปเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลย อันนี้อย่างนี้ว่ามึง เออ มีอุปกรณ์อุปกรณ์รถไฮเมิร์ดนะคะ ครบเครื่องนะคะ ถึงสิเป็นรถปี ศูนย์เก้าก็แล้วแต่นะคะ สภาพสวยเลยนะคะ สภาพคุณภาพเกรด เอ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน นี่เลยค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อน มาเมืองค่ะ หัวน็อต หัวน็อตนะคะบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนรถบ่มีส้นหนักหรือว่าจมน้ำเค็มมานะคะบ่มีรถย่อมแมวนะคะรถผ่านการตรวจสอบมาหมดแล้วนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยนะคะรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผู้ใดกำลังมองหานะคะมาหาแคทได้เลยนะคะ ที่สนุกค่าหล่มเก่านะคะขออนุญาตปิดนะคะ อันนี้มันเป็นอัตโนมือนะคะบ่แม่นอัตโนมัตินะคะ เออ รถสวยๆนะคะ ผู้ใดกำลังมองหานะคะ มาเลยมาหาแคทเลยหรือว่าโทรมาหาที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้าก็ได้นะคะ ยินดีคำปรึกษานะคะ ไฟอีกด้านหนึ่งนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองไฟเงาเงางามๆเลย สีเดิมแท้นะคะ สีสม่ำเสมอนะคะบ่คุบ่คะนะคะ ลูกค้าขี่ไปเลี้ยวสีบ่หลุดนะคะ เพราะว่าสีเดิมนะจ๊ะ เออ สีบ่ได้เฮ็ดเองนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานรถสภาพสวยๆเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆนะคะ เมืองให้ เมืองให้ครบสี่ล้อเลยเอาพ่อแม่พี่น้องเมืองให้ครบสี่ล้อเลย แม็กสภาพสวยๆเลยนะจ๊ะดอกยางแน่นๆหนาๆใส่ได้อีกหลายปีนะจ๊ะลูกค้านี่เลยค่ะโครงสร้างนะคะ ซุ้มล้อหัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนเอาเมืองดีๆเอา อันอย่างอะไรเพื่อนกับแถมมาอยู่เด้อค่ะ อย่างอะไรนะคะ ซองเห็นบ่ค่ะ อย่างอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ เดิมแท้แน่นอนบันไดนะคะ สภาพสวยๆแน่นๆหนาๆเลย มาเมืองอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่เลยค่ะบอสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดกำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งไว้ใส่งานนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ แปดพัน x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  เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะจ๊ะ ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน นะคะรถเจ็ดที่นั่งผ่อน แปดพัน นะคะ เอ้ยรถสภาพสวยๆรถคุณภาพเกรด เอ ไม่หน่อยๆนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไปใส่งานนะคะ ตอบโจทย์ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องเลย หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน แผงประตูสภาพประตูนะคะ สวยสมบูรณ์แบบเลย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมึงเกะกันก่อนนะคะ เกะนะคะสามารถเปิดได้นะคะ ลูกค้าเกะสามารถเปิดได้เกะบ่แตกบ่หักนะคะก้านแอร์นะคะบ่แตกบ่หักนะคะ ปรับได้นะคะ ปรับไปปรับมานะคะ อืม ปรับไปปรับมา แนววางแก้วน้ำก็มีนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ เกียร์โฟร์วิวเออ สวยๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สวยเลยเดี๋ยวมาเมืองล้อหน้ากันก่อน นี่เลยค่ะ เมืองครบทุกล้อเลยนะคะ ดอกยางนะคะ มาเมืองค่ะ แน่นๆหนาๆเลยนะคะปัดสูงคักนะคะ ดอกยาง เออ นี่เลยค่ะ ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะบ่หัวน็อตบ่มีการแกะการไขสภาพสวยๆเลย ลูกค้าคะลูกค้าท่านใดกำลังมองหานะคะ เจ้าตัวนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ แปดพัน xxxx เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเนาะ เออ สวยๆแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ มามือเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V ขับสองนะคะ เจ้าตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท เป็นรถปี สิบสอง นะคะ เดี๋ยวมาเมืองด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นไฟเงาเงางามๆแบบนี้เลยนี่หลอดไฟโปรเจคเตอร์สภาพสวยๆไฟตัดหมอกสภาพสวยงามนะคะสีเดิมแท้แน่นอนนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแท้จากโรงงาน ทุกอย่างนะคะ สวยเลยค่ะ รวมๆแล้วนะคะ แทนหายเลยอยู่เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่าเป็นรถมือสองคุณภาพเกรด A นะคะ การบ่หักบ่งอนะคะ ลูกค้าสีเดิมแท้แน่นอนนะคะ สีสม่ำเสมออ่าไฟนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะ ไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ เดี๋ยวมาเมืองอัน ล้อกันก่อน นี่เลยค่ะเจ้าตัวนี้อุ้ยล้อเท่ๆเลยนะคะ เดิมๆเลยสภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวไปเมืองซุ้มล้อกันก่อนเลย ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ สภาพยางดำๆเงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ได้เป็นอ่าแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะ ลูกค้าแม็กขอบสิบเจ็ดสภาพสวยๆเลย บันไดนะคะแน่นๆหนาๆเลยเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ บันได เจ้าตัวนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ นี่อยู่ที่กระจกนะคะ เจ้าตัวนั้นมีไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มนะคะ เมืองเลยค่ะ กระจกเงาเงางามๆเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ก็มีกันสาดติดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กันสาดสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่แตกบ่หักนะคะ เบ้าจับประตูนะคะ ก็เป็นโครเมียมนะคะ กระจกกระเดิมแท้แน่นอนนะคะเมืองเลยโลโก้ทุกอย่างสติกเกอร์เดิมๆเลยนะคะ เบ้าจับประตูนะคะ นี่เลยเบ้าจับประตูเป็นโครเมียมแท้เงาเงางามๆเลยนะคะโครเมียมแท้สิบ่เกิดสนิมนะจ๊ะ มาเมืองเบาะค่ะเบาะสภาพสวยๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเบาะสภาพสวยๆเบาะบ่ขาดบ่บอบช้ำนะจ๊ะนี่เลยสภาพสวยๆเลยนะคะ เอามึงเลยค่ะ เบาะนะคะบ่ขาดบ่บอบช้ำนะจ๊ะแกสามารถเปิดได้ พวงมาลัยนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยเดิมๆเลย โลโก้นะคะ นี่โตโยต้านะจ๊ะ สามารถปรับเปลี่ยนอย่างแน่ได้นี่รับสายวางสาย เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ พวงมาลัยสภาพสวยๆเลยบ่ขาดบ่บอบช้ำนะคะบ่ช้ำเลยพวงมาลัยนะคะ เดี๋ยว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 ให้เซลล์ขึ้นรถก่อนเนาะค่ะ ขึ้นรถแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะพาเมืองเลขไมล์นะคะ เจ้าตัวนี้เป็นรถปีสิบสองนะคะ เป็นรถปีสิบสองนะคะ เครื่องสามพันขับสองนะคะ เจ้าตัวนี้ ไม่เดิมไม่แท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่เดิมไม่แท้แน่นอนนะคะ เมืองเลยสตาร์ทให้ฟังเลยนะคะ นิ่มๆเลยนะคะบอกกันนิ่มๆนะคะ สินั่งสินอนสิขับก็แล้วแต่ลูกค้าเลยแค่บอกว่านิ่มแห้งอ่ะ เออ เมืองเลยค่ะลูกค้า หน้าเรือนไมล์นะคะ ทุกอย่างนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ หน้าเรือนไมล์สภาพสวย อ่าไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ นี่เลยไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เขาจะว่า ไมล์อยู่ที่หนึ่งแสน เก้าร้อยห้าสิบห้ากิโล เป็นรถปีสิบสองไมล์หน่อยๆไหมค่ะหน่อยแฮงอีหลีรถปีสิบสอง ไมล์แค่แสนเดียวเอง หน่อย โอ้ รวมๆแล้วหน่อยนะจ๊ะ มาเมืองค่ะ ก้านแอร์เอามองเห็นบ่ส่องเห็นบ่เอานี่ ก้านแอร์นะคะ สภาพสวยๆเลย ก้านแอร์บ่หักนะจ๊ะ คอนโซลด้านบนนะคะ ลูกค้าคอนโซลด้านบน สภาพสวยๆเลยนะคะ เมืองเลย คอนโซลกลางสภาพสวย นี่ หัวเกียร์งามๆเงาๆ มึงเลยค่ะ มีแนววางแก้วน้ำกระจกค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบ แนวบังแดด สวยๆเลยนะคะ เอายีหลีสวยแฮงมี แนวใส่แว่นตรงแว่นตานะคะ สวยๆเลยไฟเปิดได้นะคะ สวยสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะ รวมๆแล้วสวยมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไปใส่งานนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ อยากได้รถนะคะ โทรมาหาแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้านะคะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะ แผงประตูสภาพสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาเมืองหัวน็อตค่ะ หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนหัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าสติกเกอร์เดิมแท้รถทางเฮานะคะบ่มีส้นหนักหรือว่าจมน้ำเค็มใดๆนะคะรถสภาพสวยคุณภาพเกรด A นะคะ แคทการันตีว่ารันตีเลยนะคะ ว่าลูกค้าได้ไปแล้วคุ้มแน่นอนนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท เป็นรถปีสิบสองไมล์หน่อยๆเลยนะคะเบาะนะคะ สภาพสวยๆเลยเบาะบ่ขาดบ่บอบช้ำนะคะเบาะสภาพสวยมากเลยนะคะ นี่เลยรวมๆนะคะ ผู้ใดกำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งรวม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 ๆเลยนะคะรถคุณภาพเกรดเอ รถสวยๆแบบนี้นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอา สวยๆเลยนะคะ แทบสิบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะ เออรถสวยเปรียบเสมือนรถป้ายแดงเลยนะคะ เอาดอกยางนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่งานได้อีกโดนนะจ๊ะแม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ อ้าวซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะซุ้มล้อหัวน็อตบ่มีการแกะการไขรถสภาพสวยๆนะคะ อ่ามาเมืองไฟถ่ายนะคะลูกค้า ไฟถ่ายนะคะ เงาเงางามงามๆแบบนี้เลยนะคะบ่แตกบ่หักโลโก้ทุกอย่างนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกอย่างนะคะ เป็นโลโก้ อ่าโครเมียมแท้จากโรงงานเดี๋ยวสิเปิดด้านหลังให้เมืองนะคะ อันนี้ก็เป็นอัตโนมือนะคะ ลูกค้าเป็นอัตโนมือนะจ๊ะนี่เลยค่ะ เปิด สภาพสวยๆผู้ใดกำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งนะคะ ไว้ใส่งานนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ ลูกค้าตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลย มือโครงสร้างนะคะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะเมืองเลย หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะโครงสร้างเดิมรถบ่มีส้นหนักหรือว่าจมน้ำเค็มใดๆนะคะ สภาพนะคะเดิมแท้เลย อันนี้เพิ่นแกะไว้ให้มึงแล้วนะคะ อันนี้มีอุปกรณ์อุปกรณ์ เออ อุปกรณ์รถหมดซุอย่างนะคะ ทุกอย่างมีครบนะคะ ลูกค้าลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยรถคุณภาพเกรดเอรถสวยแน่นอน ในกล่องสวยจังไดนะคะรถจริงก็สวยจังสันนะคะกะเปรียบเสมือนเซลล์นะคะ เซลล์สวยอย่างไหนนะคะ ในตัวจริงเซลล์ก็สวยอย่างสั่นแหละเนาะเบาหยอกกันไปนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จังสิบ่ได้เบื่อนะคะ เมืองเลยค่ะ ลูกค้าไฟนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลือง เอาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เปรียบเทียบกันเลยนะคะ ปีสิบสองกับปีสองพันเก้าเออ รถสวยๆเอามาเมืองมาเมือง ผู้ใดนะคะ อยากได้รถสีบรอนซ์เงินนะคะ basic basic นะคะ เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์เลย เอามาเมืองล้อนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกล้อนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ แม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบ ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลย บันไดนะคะ สภาพแน่นๆหนาๆเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเบาจ้าประตูก็เป็นโครเมียมแท้ทุกบานนะจ๊ะ เออ สภาพสวยๆแผงประตูเอา แผงประตูนะคะบ่ช้ำเนาะ บ่มีห้อยบ่มีคราบเหลืองนะคะ สภาพทุกอย่างนะคะ สวยสมบูรณ์แบบเลยบ่ว่าสิเป็นแนววางแก้วน้ำบ่ว่าสิเป็นแนวเปิด เปิดประตูประตู เปิดกระจก นี่เลยค่ะ สภาพสวยๆเลยบอกเอามามึงไกลๆเบาะสภาพสวยเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะรถบ่มีส้นหนักหรือว่าจมน้ำเค็มนะคะ มึงแต่เบาะรถสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้เซลล์มักแห้งนะคะมักเบาะนะคะ สวย ด้านนอกก็สวยนะคะ เซลล์ก็สวยนะคะ โอเปอร์แมนค่ะ นี่เลยค่ะ แผงประตูนะคะ สภาพสวยๆเลยบ่มีคราบเหลืองบ่บอกบ่ช้ำนะคะโครงสร้างเดิมแท้นะคะ แกสามารถเปิดได้นะคะ มีแนววางแก้วน้ำนะคะ การแอร์บ่หักนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะเบาะนะคะ เอามามึงไกลๆค่ะ เอาสู้มึงเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เซ็นได้การเย็บตะเข็บเซ็นได้ทุกเส้นนะคะบ่ขาดนะจ๊ะบ่บ่ขาดบ่มีคราบเหลืองบ่ บ่ซ้ำเลยเอา หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนผู้ใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไว้ใส่งานรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวไว้แคมปิ้งไว้ขี่เมื่อบานเมื่อซองนะคะ โทรหาเซลแคทเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะร้านเซลแคทนะคะร้านสนุกค่ะสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ลูกค้าแคทมีไฟแนนซ์และเปอร์เซ็นต์เอกสารให้ลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าสิอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ แคทก็มีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าอีกนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย ตอนนี้นะคะ ทางร้านรับจองออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถจองออนไลน์กับเซลแคทได้เลยนะคะ เซลแคทสิล็อกรถไว้ให้ลูกค้าแล้วก็สิแลนเรื่องไฟแนนซ์ให้ลูกค้าเลย ลูกค้านอนอยู่บ้านนั่งอยู่บ้าน สามารถเซ็นไฟแนนซ์ได้เลยค่ะบ่ต้องแลนมาหาแคทนะคะ หรือว่าอยากแลนมาหาแคทนะคะ มาเมือง รถมาลองขับจริงนะคะ มาได้เลยนะคะลานสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ เห็นบ่ค่ะบิ๊กซีร่มเกล้าลานสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ มาหากันเลย ต่อไปนะคะ แคทกสิพาลูกค้ามาเมืองของเครื่องกันก่อนเลยนะคะ ไปเมืองของเครื่องเจ้า สองพันเก้าก่อนก่อนเลยนะคะสองพันเก้ากันก่อนเลยนะคะ เรื่องของเครื่องเจ้าสองพันเก้าก่อนก่อนเลยนะคะกสิเสียงรั่วเสียงหยังแน่เนาะกสิเว้าผิดแน่นะคะก็ต้องขออภัยอีหลีเนาะเดี๋ยวก่อนสิเมืองของเครื่องนะคะ เมืองเลยเปรียบเทียบกันก่อนเลยนะคะสิ ให้เมืองมุมกว้างๆเลยนะคะ ปี สองพันเก้าปีสองพันสิบสอง ราคาสองพันเก้าอยู่ที่สี่เก้าเก้านะคะสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันนะคะ เจ้าปีสิบสองนะคะ ราคาอยู่ที่หกแสนหนึ่งหมื่น เก้าพันบาทนะคะ อันนี้สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งห้องเครื่องกันก่อนเลย ห้องเครื่องนะคะฝาครอบเครื่องสภาพสวยๆเลยนะคะฝาครอบเครื่องเดิมๆเลยดำๆเงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะบ่แตกบ่หักนะคะฝาครอบเครื่องสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะห้องเครื่องนะคะห้องเครื่องแห้งๆเลยนะคะลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะห้องเครื่องบ่มีคราบน้ำมันนะคะห้องเครื่องบ่มีส้นหนักหรือว่า จมน้ำเค็มเอียงนะคะรถบ่มีส้นหนักแน่นอนแค่การันตีว่าลันตีเลยนะคะมาเมืองหัวน็อตค่ะหัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าท่านใดนะคะอยากมาเมืองรถนะคะมาหาแคทได้เลยนะคะที่ร้านสนุกค่าลมเก่านะคะอ่าร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะคะร้านสิฮอดก่อนมอเกษมบัณฑิตนะจ๊ะลูกค้ามหาลัยเกษมบัณฑิตนะจ๊ะเออคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะห้องเครื่องนะคะสภาพสวยๆเลยเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะรถสวยๆแบบนี้นะคะห้องเครื่องแห้งๆเลยนะคะการมาทุกจุดนะคะเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานห้องเครื่องค่ะบ่มีคราบน้ำมันนะคะลูกค้าบ่มีคราบน้ำหมอกน้ำมันนะจ๊ะหัวน็อตนะคะหัวน็อตยึดฝากระโปรงสองตัวนี้นะคะหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนหัวน็อตเดิมๆเลยฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะลูกค้า นี่เลยค่ะเดิมแท้แน่นอนนะคะลูกค้า ฝากระโปรง โลโก้โตโยต้านะคะเดิมๆเลย เดี๋ยวมาเมืองหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งนะคะหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนแผ่นกันความร้อนนะคะกะมีอันฝุ่นแน่นิดนึงนะคะก็บ่ต้องห่วงนะคะรวมๆแล้วนะคะสภาพสวยเลยแผ่นกันความร้อนนะคะบ่ขาดนะคะรถสวยๆแบบนี้นะคะก็ฝากไว้ในเด้อผู้ใดกำลังมองหานะคะก็โทรมาหาเซลแคทเลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้านะคะต่อมานะคะมาเมืองเจ้าโตปีสิบสองกันก่อนเลยนะคะเจ้าโตปีสิบสองนะคะราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะอ่ะฝาครอบเครื่องนะคะสภาพสวยๆเลยนะคะลูกค้าฝาครอบเครื่องสภาพสวยๆบ่แตกบ่หักนะคะเออบ่แตกบ่หักนะคะสภาพสวยๆดำๆเงาๆแบบนี้เลยห้องเครื่องนะคะ สภาพ ห้องเครื่องแห้งๆหัวน็อตบ่มีการแกะการไขห้องเครื่องเดิมแท้แน่นอนนะคะ นี่เลยค่ะบ่มีคราบน้ำมันมาเมืองค่ะหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ นี่เลยค่ะ คานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยทุกอย่างนะคะอ่า ผู้ใดกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะลูกค้าเนาะรถเจ็ดที่นั่งรถสวยๆคุณภาพเกรดเอหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะมึงไปเลยนะคะลูกค้าเนาะห้องเครื่องนะคะ แห้งๆแบบนี้เลย บ่มีคราบน้ำมันนะคะหัวน็อตทุกจุดการมาทุกจุดบ่มีการแกะการขายการมากระเดิมเดิมจากโรงงานเดี๋ยวมาเมืองหัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะหัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะอ่า นี่เลยค่ะฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะฝากระโปรงเดิมนะคะ นี่ เอามาเบิ่งหัวน็อตค่ะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะก็สิเป็นอ่าสนิมในนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็บ่มีปัญหาเนาะค่ะก็สิถลอกในนิดนึงนะคะ เพิ่นก็สิเก็บรายละเอียดให้ล่ะ สภาพสวยๆเลย แต่ว่าฝากระโปรงเดิมนะคะ เพราะว่ามีตัวปั๊มโลโก้ของโตโยต้าอยู่เนาะรวมๆแล้วสวยแผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยบ่ขาดนะคะ ลูกค้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ลูกค้ารถเจ็ดที่นั่งสวยๆไมล์หน่อยๆนะคะผู้ใดกำลังมองหานายักนาแชมป์นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนแล้วก็โทรมาหาแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ แคทยินดีให้คำปรึกษานะคะ หรือว่ามาหาแคทได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกค่าลมเก่านะคะร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ แคทมีไฟแนนซ์และเปอร์เซ็นต์เอกสารให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเรื่องอนุมัติแล้วนะคะ เรื่องผ่านแล้วแคทมีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าก็บ่ต้องห่วงนะคะบ่ต้องมารับรถเอง แคทก็มีรถสไลด์บริการนะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านนะคะ รับจองออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถจองออนไลน์กับเซลล์แคทได้เลยนะคะ เออบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยนะคะ นอนอยู่บ้านเตรียมเอกสารนะคะ นอนอยู่บ้านก็เซ็นไฟแนนซ์ได้นะคะ รับจองออนไลน์แคทล็อกรถไว้ให้ลูกค้าเลยนะคะ เออรถสวยๆรถถูกใจ รถคุณภาพเกรด เอ นะคะ จังใดนะคะมื้อนี้เนาะแคทเว้าผิดประการใดเนาะผิดพลาดประการใดนะคะ แคทก็ต้องขออภัยนะตรงนี้นะคะ แต่ว่าอย่างหนึ่งนะคะ แคทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เซลแคทได้เด้อเวลารถเข้ามาใหม่นะคะ รถสวยๆเข้ามาใหม่กะจังสิบ่ได้พลาดกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะ แคทก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า